บริษัทฮาไม่จำกัดฮา uncensored ไม่คัด ไม่ตัด ไม่ต่อ ยาวๆไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่รายการ The Comedy Legend
คุณผู้ชมครับทุกมุกนะฮะที่คุณเคยได้ยินเรื่องราวที่คุณเคยขำ กับตลกชั้นนำของเมืองไทยเราจะนำกลับมาให้ท่านได้ฟังอีกครั้งครับ
ครับ
ถูกต้องแล้วครับแล้ววันนี้นะฮะแขกรับเชิญพิเศษตลกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้ไม่ธรรมดาครับ
ยังไงพี่นุ้ย
เป็นตลกเสียงดีครับปรบมือดังๆต้อนรับกับพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
เชิญ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับพี่ศรี
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยถามพี่ศรีก่อน ครับ ก่อนอื่นเราก็จะถามพี่ศรี เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย แค่ต้องการตรงเนี้ย
สีโทรศัพท์
ครั้ง
ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม
เชียบเป็นไงอ่ะ
เหมือนเดิมฮะยังคมกริบเหมือนเดิม
ถามพี่ชูศรีก่อนเลยก่อนเข้าสู่วงการตลกพี่ชูศรีทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อ๋อก็เป็นนักร้องมาก่อนครับเป็นนักร้องมาก่อน
ครับผม
เป็นนักร้องอาชีพ
ชื่อครั้งแรกในวงการนักร้องครับ
ครับ ศักดิ์ศรีสิงห์ลบครับ
ศักดิ์ศรี
สีเมืองลบ
พลบุรี
นักดนตรีก็มีดม มีบาย
ดมนี่ใครฮะ
ดมพ่อมึงนั่นแหละ
ไอ้ทำไมไม่เรียกพ่อดมมาไม่เรียกพ่อดมอ่ะ
ไอ้ดม ไอ้ดมกลิ่นอะไรพี่ก็ดมได้
อ๋อเป็นนักร้องเสียงดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องจมูกดีด้วย
ครับผม
ไปยืนนู้นเดี๋ยวมีเรื่องกันได้ บ้าจริงเลยเชียว
พี่ศรี
ใครมีเรื่อง
ฮะ
เคลียร์กับยาวยังมีเรื่องกับแจ๊ดฮะ มึงเนี่ยทำให้กูลำบากลำบนเพราะมึงจริงอะ
ฮะก็บอกว่าแจ๊ดห้ามสีแล้วถ้าสีใจร้อนเองอ่ะ
โอเคจบไปยาวต้องยาวอื่นไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวก่อน
หลังจากที่เป็นศักดิ์ศรีศรีเมืองลบ
พี่อยู่วงอะไรนะพรอะไรป่ะ
ครับ
พรอะไร
พรอะไรฮะ
เป็นนักร้องแววพัสรา
สัก
ศักดาฟ้าอุทัย
พี่สัญญาพรอะไรด้วย
พี่สัญญาพรอะไร
จากปากช่องมา
พี่เก่งพี่เก่งไง
เจ้าแปรไปเจ้าแปรไปหือ
แปลไม่มีเป็นต้องกระดกลิ้นไม่ใช่เหรอ
มันมีไปด้วย
แปลไปด้วยเหรอ
ลองไปฟังดูดิ
อ๋อแกเขาร้องแบบนี้
ไป
ตอนอยู่นั้นน่าตีอายุเท่าไหร่
อายุประมาณ13ฮะ
13เป็นนักร้องแล้ว
โอ้ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีอสุจิเลยตอนนั้นครับผม
โอ้ยังเด็กมาก
ยังไม่มีขนมโมจิ
ครับยังไม่มีขนมโมจิเลยยังไม่ไปไม่ผ่านนครสวรรค์ไง
อ๋อ
ครับผม
เหมือนอยู่ในแผ่นเหมือนเดิมเลยนะ
ครับผม
เข้าวงการเพลงตั้งแต่เด็กๆอายุ13เลย
ครับ 13ครับผม
ชอบอยากเป็นนักร้องสิอย่างนี้
ครับเสียงนี้
2 สลึงนี่ยังไม่ขาดเลยนะ
โอ
สร้อยสองกระหลึง
้
ครับผมมีสร้อยอยู่2 สลึง
มาจากบ้านนี่เลย
มาจากบ้านฮะ
เก็บเงินเก็บทองได้แล้ว
ครับ
พี่อัดแผ่นตอนอายุเท่าไหร่
อายุ13 14นี่แหละเข้ามาอยู่ได้ประมาณ
โอ้โห
สัก6 เดือนก็ได้อัดแผ่นเลย
เพลงแรกจำได้ไหมครับเพลงแรก
ชื่อเพลง
โอ้โห
มาลัยครับอะไรอะไรเนี่ยเห็นพี่พูดอะไร
เด็กขายซื้อพิมพ์เด็กขายซื้อพิมพ์แล้วก็ฝนพรำช้ำรัก ก็ไม่รู้ว่าเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักเข้าไปกดใน YouTube แล้วกัน
หลังจากอยู่ในวงการลูกทุ่งปั๊บยังไงชีวิตถึงพลิกผัน มาเป็นนักร้องครับช่วยชี้นะครับ
โป๊ะตะลุงไง
โป๊ะตะลุง
ตีกลองให้ตลกเขาเล่น
ตบมุกตบมุก
อะไรป๋าอะไร
สายันสัญญาพี่เป้า
อยู่วงสายัน
ตลกมีใครบ้างตอนนั้น
ตีกลองมาก่อน
มีจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กตลก้อ้วน
โอ ย
ครับ
พี่จิ๋มแล้วก็มีพ่อเจริญชัยมีขจรปลื้มจิต
ตัวเตี้ย
มีฮอนด้าคราวนี้พี่จรปลื้มจิตเนี่ยเขาขาด
ครับ
ครับผม
คราวนี้เราตีกลองรับมุกอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าลูกทุ่งเนี่ยมันจะเล่นมุกเดียวแต่ไปทุกจังหวัด
ใช่
ฮะ
ทั่วประเทศจะเล่นมุกเดียวคราวนี้มุกมันอยู่ในหัวเรา
เราจำได้
ขนาดกินข้าวปั๊บโป๊ะตะลุง ดูดน้ำเลยโป๊ะ
คือรู้มุกเลย
รู้เลยรู้เลย
ดูดน้ำโป๊ะตะลุงพอดูดน้ำเสร็จปั๊บ
ไปดูดม้าต่อ
สมัยนั้นไม่มี
เยี่ยม
ไม่มีใช่กินเนาะ
แสดงว่าพี่ศรีเก็บมุกเก็บรายละเอียดหมด
เก็บหมดคราวนี้ขจรปลื้มจิตพี่จรเนี่ยเขาขาด
ครับ
ก็พี่ก็ไปเล่นแทนเขา
ไปเล่นตลกแทน
โอ้ยเปลียวเก่ง
จำมุกได้ทั้งหมดเป็นตลกวัยรุ่น
ทั้งหมดเลย ครับออกฉากแรกเลยตัวแรกเลย
เป็นตัว
เป็นพระเอกเป็นเจเด็ด ออกไปถึงนั่งเก้าอี้ปุ๊บ
อ้าวทำไมอะไร
อ๋อพูดได้หรอกเหรอ
ไม่พูดสั่นไม่รู้กูจะพูดอะไรคำแรกสั่นน่ะ
แต่อยู่ข้างหลังอะมันไม่รู้สึกอย่างนั้นพออยู่ข้างหน้ามันเก่งไปเอง
แกงนี่ไปไม่ได้เลยเจริญชัยตบเลยเปี้ยง
ตบป่าด้วยนะ
ข้างนอกอย่างนกขุนทอง พอขึ้นสังเวียนแล้วหมาไม่ได้
เจริญใจ
มันตื่นเต้นตอนแรกนะ
เต้น
ได้จับไมค์
พอหลังนั้น
พอเริ่มมาเป็นตลกแล้วได้มาอยู่คณะไหนบ้างครับคุณชูศรีเชิญยิ้ม
ครับ
โอ
ครั้งแร้กเลยใช่ไหม
ย
ใช่ครั้งแรกเลยฮะ
ครั้งแรกที่เข้าวงการคาเฟ่ป๋า
ครับ
คณะแรกป๋าจำได้ไหม
คณะแรกพี่
คณะแรกรู้สึกจะเป็นสี่ทิศนะ
ฮะ
ตลกคณะสี่ทิศ
มีใครบ้าง
ตลกในแผนที่
สมัยก่อนมันจะมีสี่นำหน้าไง
ตลกใน
อ๋อ
สี่ดอกจิก
แผนที่
ตีเกลอ
อ๋อสีเกอร์สี
สี่เกลอสี่สีอะไรเงี้ย
ใช่
สีลิงอะไรนะ
แล้วก็มาเป็นสี่ทิศจังหวัดกลางใต้เหนืออีสานที่ทองหัวฟูไง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
กำลังเล่นอยู่
เป็นไงพี่
เฮ้ยลง
ไอ้ลงทำไม
เคอร์ฟิว มีเคอร์ฟิวไงแล้วน้ำท่วมในปี26
ฮะ
ใช่
ครับผม
สี่ทิศตั้งกันนานไหมถึงปีไหม
ไม่ถึงปีหรอกพอมีแตกไปพอมีกินก็แตก
แล้วพอแตกไป อ๋อตลกเป็นงี้
ก็เหมือนอยู่กับพี่พอนุ้ยมีกินพี่นุ้ยก็ไปจากพี่
ไม่เคยเลย ผมอยู่กับพี่ตลอดอยู่กับพี่ผมนี่มีบ้านมีรถเลย
เมื่อก่อนอยู่ห้องเดียวกันสบู่ยังใช้ก้อนเดียวกัน
นี่
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันก็อันเดียวกันพอพี่แปรงเสร็จปุ๊บ
นุ้ย
นุ้ยก็ไปแปรงต่อ
แปลงต่อ
อ๋อ
พอนุ้ยแปลงเสร็จปั๊บ
พี่ก็โยนทิ้ง
พี่แปลงต่อ
พี่เอาขี้ทานปากดีกว่า
แหมเล่นเหมือนพี่ถั่วแล้วเปรียบเลย
พอหลังจากสี่ทิศปั๊บ คณะไหนต่อป๋า
มาเป็นจันจ๋าไง
จันจ๋า
พี่ธง
ทง
พี่หลงหัวชิง
หัวชิง แล้วมีใครอีก
ก็มีพี่เป้าสายชิงช้า
อ๋อพี่เป้า
แล้วมี
อ๋อตายแล้ว
ลูกต้น
พี่ต้นพี่ดำ
พี่ดำ นั่นแหละที่ติดอ่างอ่ะนั่นแหละพอจันจ๋าแตกเสร็จปั๊บ
ฮะ
ปั๊บ
พี่ก็ขึ้นเชิญยิ้ม
นี่
ป๋าขึ้นเชิญยิ้มเลย
เชิญยิ้มเลย
ตอนที่อยู่เชิญยิ้มเขาชวนเราหรือว่าเราไปสมัครกับเขาเพราะเชิญยิ้มตอนนั้นโอ้โห
เปรี้ยงมาก
เปียกปน้ำโพตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
มีบุญคุณกับพี่มากครับแล้วก็หม่ำด้วย
ฮะ
ไอ้เส
เสียงก็จะงี้
เสียงก็แหบ
ไปตะโกนที่แฟนเลยเสเทพโพงามขาดตัว เรียกพี่อยู่เทพโพงาม
อยู่นานไหมกับพี่เทพ
29 วัน
เฮ้ยทำไมไม่อยู่ถึงปี
เล่นไม่เข้าแล้วเราใหม่ไงเพราะว่าพี่เทพเนี่ยเวลาเราเล่นตลกเขาไม่อยู่กับร่องกับรอย
เปลี่ยนมุกเหรอ
เขาไม่มีซ้อมอ่ะ
แต่เพราะเราเล่นผ่านมามันเป็นล็อกเป็นอะไรนัดกัน
ไปเรื่อย
เขาอยู่ๆเขาเล่นเลย
ใช่ไอ้ที่นี้หาแล้วไม่เล่นที่อื่นเขาไม่เล่นแล้ว
เขาเผลอเล่นลิเกไม่ขำปั๊บ
เปลี่ยน
พาพวกเราขึ้นรถไฟ เล่นลิเกมุกลิเกพอเล่นไม่ขำปั๊บพวกเราไปเชียงใหม่กันไปรถไฟต่อตู้เล่นขายของกันเนี่ยรถไฟ
ออกจากพี่เทพปั๊บก็ไปอยู่กับป๋าโน้ตใช่ไหม
เปียกกว่าน้ำโพอีกเราก็บอกพี่ผมเล่นกับพี่เทพไม่ไหวไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะเล่นไม่ได้
พี่เปียกอีกอะ ไม่เข้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปฝากเชิญยิ้ม
ไปหาพี่เป็ดพี่โน้ตที่คาเฟ่เลย
ผมฝากเด็กคนหนึ่งไอ้คนนี้เสียงดีมากไอ้หนุ่มก็ไอ้หนุ่มเว้ยถ้าเจอไอ้ตัวนี้นะรับรองเสียงดีแล้วเล่นตลกนี้เลย
รับประกันเลย
รับประกันถ้าเกิดไม่ขำนะนี่เอาตีนเลงหน้าเลยโน้ต
เขานักเลง
แล้วพี่โน้ตก็รับไว้
รับไว้เพราะพี่โน้ตกับผมนี่รู้จักกันมาก่อนนะ
รู้จักก่อนอยู่แล้ว
เพราะพี่โน้ตก็เป็นตัวโจ๊กลิเกไงอันนี้ยังตีตะพออยู่เลยตึ้งตักตึ้ง
นี่ก็เพื่อนกัน
ยังฟันเหยินนี่ ที่แรกไม่เหยินหรอกพอมาเล่นตลกเอาครีมงัดให้เหยิน
อ๋อเอกลักษณ์
อย่าไปเชื่อมัน
ใช้ครีมงัดเหรอ
กูเหยินอยู่แล้ว
พออยู่เชิญยิ้มปั๊บ
ก็แตกไงเชิญยิ้มไปอยู่ได้มาตั้งเกือบ3 ปีนะ เชิญยิ้มแตก
ตอนนั้นแต่ก่อนที่จะแตกก็คือมุกพี่ศรีที่อยู่กับพี่โน้ตเนี่ยโอ้โหเด่นชัดมากเลยสังทองกับสายัน
โอ้โหมุกนี้คุณผู้ชมครับ
ยืนคุยกัน
วัยรุ่นทุกวันนี้คุณอาจจะไม่ทันแต่มุกนี้คือ มุกเด็กเลย
ไปดูย้อนหลังอาจจะเจอนะ
ขอดูสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปคณะอื่น
สังทองกับสายัน บุคลิกพี่เป้าพูด
ตอนพี่ขึ้นมาไม่มีมุกนี้นี่
นี่
ไม่บอกพี่ล่วงหน้าพี่จำได้
เขาดูวิดีโอมาเขาจำพี่ศรีได้สังทอง
ไม่ใช่เนี่ยรายการเนี้ยไม่ได้บอกรู้ว่าจะเล่นมุกแบบ
เขาบอกว่าใครเล่นมุกนี้เขาเพิ่มตังค์ให้พี่
บ้าบอปูมาสินุ้ย นุ้ยปูมาเดี๋ยวพี่ก็ดิ้นตาย
พี่เป้ามาก่อนพี่เป้ามาก่อน
พี่เป้าไหม
ทักทายแฟนเพลงเอกลักษณ์ต้องมีนี่ไหว้สวยเป็นดอกบัวเลยมือ
ก่อนอื่นนั้น สายันต้องขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ
ยังไม่เริ่มเลยจะเลิกแล้ว
รายการไม่ดีปิดนอนดีกว่า
เยี่ยมดีพี่
ดีเหรอ
สายัน
รักสายันไม่ต้องมากครับท่านรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆท่านสายันก็พอใจแล้วรักสายันสงสารสายันอย่าลืมอุดหนุนซีดีของไวยพจน์เพชรสุพรรณด้วยครับ
ไปเชียร์สายันล่ะ
ก็อยู่บริษัทเดียวกัน
เอกลักษณ์ที่พี่เป้าพูดออดอ้อนแม่ยก
แฟนเพลงทุกท่านครับ รักน้อยๆแต่ขอให้นานท่านสายันก็พอใจแล้ววันพรุ่งนี้สายันทำการแสดงที่โรงหนังเฉลิมศิลป์รามาวันที่ 17 มกราคมทำการแสดงที่สุไหงโกลก 18 เชียงใหม่ 19 จันทบุรี 20 สุไหงโกลกอีกรอบหนึ่งครับท่าน 21 22 23 24 25 26 27
เดินสายอีสาน
ชาวคณะไม่รู้ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนดี
ว่าง
หยุดชักซักอะไรเนี่ยช่วยมันด้วย
ก็เห็นตัวกูเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นเล่นเข้ากันจะไม่เล่นได้ไงล่ะ
โอ้โห
ผมถนัดกับเหยินฝั่งนู้นผมคณะเดียวกัน
โอ้ยไอ้ชวนชื่น
วันนี้พี่เป้าไม่ได้มาคนเดียวครับ
มาใครพี่
พี่เปียกสังทองสีใสปรบมือให้กับสังทอง
กราบสวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะกินแมลง สังทองก็พูดอย่างงี้ไง
สังทองสังทอง
กราบสวัสดีครับผมสังทองสีใส รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาวันนี้
ให้สังทองสีใส
เด็กนั่งดูเล่นมุกอะไรของมันวะ
อันนี้แหละวิชาทั้งนั้นสังทองคุยกับสายันสัญญา
ใครคุยก่อน
เอาพี่เป้าคุยก่อน
งั้นไปยืนตัวนี้หน่อยนี่พี่เป้านะ
อันนี้พี่เป้า
กราบสวัสดีครับพี่เปียก พี่สบายดีหรือเปล่าครับ
สังทองตอบ
สบายกับพี่อะไร ไม่รู้เรื่องไงว่าฉันตายไปตั้งนานแล้ว
พี่เป้า
พี่ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
พี่เปียก
เฮ้ยเอ็งไปอยู่ไหนมาวะไอ้เป้าข้าตายตั้งแต่ปี2427นุ่นเข้าใจไหม เฮ้ย
สายัน
ผมไม่ทราบจริงๆครับต้องกราบขอโทษด้วยครับพี่เป้า
พี่เปียก
มึงจงรู้ไว้ว่า
นี่พี่เปียก
อ๋อโอเคพ่อพาแล้วผ่านแล้ว
พี่เป้าอยู่นู่น
เด็กเด็กงงเด็กงง
ไม่เป็นไรอันนี้คือ
งง
ชอบไม่เคยดูชอบ
อันนี้พี่
เสร็จปั๊บ
พี่เป้ากับใครนะ
พี่เปียก
พี่เปียกคุยกัน
ครับ
แบงค์วงแคสคุยพี่แอด
พี่ใครบอกมึงกูเล่นได้ ใครบอกมึงว่ากูเล่นได้มึงไปดูที่ไหน
เดี๋ยวพี่เป็นอะไรนะ
พี่แบงค์วงแคส
โอเคแล้วพี่เป็น
แอดคาราบาว
แอดคาราบาวมาพูด
พี่แบงค์ครับ
มึงกับพี่แบงค์
ไอสัตว์ทักตัวเองเขาแล้ว
มึงพี่แบงค์
พี่แอดครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแบงค์อยากรู้ว่า
ไม่เนี่ยเอาไปตูนดีกว่าตูนไม่ได้แซมตูนไม่ได้แซมคุย
กูนี่หลากหลายจริงนะ
ตูนไม่ได้แซมคุย
สวัสดีนะแอดครับผม ยังเหมือนเดิมครับชีวิตคนเรายังสู้ต่อไปครับนะแอดครับตอนนี้ผมอยากรู้ว่านะแอดชีวิตนะแอดเป็นไงบ้างครับผม
พี่แอด
หนุ่มฟ้าหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครนะครับ อย่าฟ้องเลยเนี่ย อย่าฟ้องเลยมึงเอาเพลงเข้ามา เพลงของเขาเขาแต่งเอง
อ๋อ
เอาดิ ก๊อปเขามา เขาแต่งนะเว้ย เขาแต่งเพลงได้
นายอย่าพูดแบบนี้
เขาเก่งทุกอย่างตลกเขายังเล่นไม่เป็นแล้วที่จะแต่งเพลงเป็นเหรอวะ
นายอย่าพูดอย่างนี้ฮะ
ไม่
ถ้าผมออกคดีน้าก็ต้องออกตัวเดี๋ยวซวยทั้งคู่เหมือนเดิม
พี่ยาวแล้วคุยกันนะเคลียร์กัน
รักกันเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของป๋า
นั่นอยู่คณะป่าโนตจากนั้นพี่ศรีก็มาทำคณะเอง
เป็นชูศรีเชิญ
นี่แหละเต็มตัวแล้วทีนี้
จะบอกว่าคือช่วงนั้นคือตลกวัยรุ่น
มีใครบ้าง
แต่ละคนฮะคุณผู้ชมฮะยุคชูศรีเชิญยิ้มนะฮะ
ครับ
พี่เท่งเถิดเทิง
นี่
พี่โหน่งชาชา
ใช่ พี่ดำ
ดุ๊ก
นุ้ย
ใส่ที่ใส่หมวกขึ้นข้างบนหน่อยแล้วผม
แหมตามดูทุกแผ่นมึงเนี่ย
นะฮะมีพี่ลูกต้นมีพี่เพียว
พี่ต้น อ้วนนะอ้วนด้วยลูกน้ำไม่ใช่อ้วนลูกน้ำ
พี่อ้วนพี่เพียว
เพียวพันลาวเพียวพันลาว
เพียว นั่นเสียชีวิตแล้ว
มีอยู่มุกหนึ่งผมจะชอบมากๆเลยฮะก็คือมุกของจะเด็ดนั่นเอง
อะไรกัน
ไขรู
ใช่รู จะเด็ดรูเข้ารูออก
โอ้ย มันเล่าอย่างนี้ไม่รู้เรื่องหรอกมันต้องให้พี่ตีเล่นให้
ใช่
ใช่
ดูเลย
เขาเรียกว่าผู้ชนะ10 ทิศ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวัยรุ่นนะฮะวันนี้คุณได้ดูมุกนี้ไขรูซึ่งเป็นมุกเต็งสมัยชูศรีเชิญยิ้ม
มาต่อมา
ครับใช่ครับ
บอกได้เลยว่า ใน YouTube เนี่ยมีแชร์กันด้วยแต่อยากให้เด็กวัยรุ่นเขาไปดู
แนะนำแบบพี่แบงค์วงแคสแนะนำพระชูศรีเชิญยิ้มแบบพี่แบงค์วงแคส พี่เคอรี่ พี่แอ๊คคาราบาว
อ๋อน้องๆฮะวันนี้
พี่เสกโลโซ
ผมคนนะบอกเลยว่าผม
บอล
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเวลาพี่หมดพี่ไม่ได้โชว์
มึงเนี่ย
มึงเดี๋ยว
มึงเล่นกับกูเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
มึงให้คนเล่นไปสิ
มึงตัวประจำมึงจะเงียบตลกอะไรนักหนาวะ
เออต้องให้เขาเล่นเดี๋ยวเวลาเขาหมด
มีเวลาเล่นเยอะแยะ
ไม่ได้อยากเล่นแล้วไอ้เนี่ยเขาก็ติดอกติดใจอะไรผมตั้งหนาก็ไม่รู้
เนี่ยพอมันส่งมามันก็เล่นทุกมุกเลย
มันเป็นซะอย่างเงี้ย
อะไรของมึง
เอาละครับคุณผู้ชมครับดูครับมุกจะเด็ดไขรูครับผู้ชนะสิบทิศครับ
วันนี้เสนอให้ลิเกให้ชมกัน
เรื่อง
นะผู้ชนะ10 ทิศตอนจะเด็ดเข้าเมืองแปร
อ๋อ
อันนี้ขอบอกให้นะรู้ซะก่อนเลยนะ
เรื่องอะไรครับ
ลิเกคณะผมไม่เล่นไม่เหมือนใคร
ยังไง
เล่นแบบลิเกรีวิว
เฮ้ยเคยดูแต่ดนตรีรีวิว
เอาอย่างดนตรีรีวิวอย่างสายันเขาร้องใช่ฟ้า
ออกมา
บันดาลใช่ไหม
มีแดนเซอร์หางเครื่องออกมาเล่น
ชี้ฟ้าเลยไหม
ถูกต้อง
ดินนั้นเคยรักนี่รู้จริงอยู่ลูกทุ่ง
อ๋อเกรีวิว
ลิเกผมเล่นแบบนี้เลย
เอาอย่างนี้เลย
ผมเป็นตัวกองนะผมชื่อไขรู
ครับครับ
โอเค
เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวผมแปลให้
ครับผม ข้าพเจ้าเองมีนามว่าเจ้าไข
ควง
ว่า ตัวกองชื่อไขรู
ไขรูอ๋อนี่รูเหรอ
นี่ รูฮะ
ทำไมใหญ่จัง
<laughs> อย่าให้พูด
รู้ผมว่าประสบการณ์เยอะ ไขรูนะ
ครับ
ไขรู
ข้าพเจ้าเองมีนามแล้วเจ้าไข
รู
เป็นครูดาบแห่งแคว้น
หงสาวดี
เป็นนี่
ไอ้นี่เป็นเว้ย
ยืนยันเลย เข้ากันเนี่ย
เขาเรียกว่าทางใครทางมันเว้ย
จัดชุดใหญ่เลยจัง
ไข
รู
คือชื่อของข้าพเจ้าเป็นครูดาบแห่งแคว้น
ใช่ หงสาวดี
ขณะนี้ข้าพเจ้าไขได้จับตัวตระแม่กูสุ
รู ไป
มา
ไหนมา
คนบ้าเลยชื่อกูสุไป
เอาไหนมา
นี่
อย่างนี้มา
มา
แล้วถ้าไป
ถ้าไปอย่างนี้
แล้วมา
มาก็อย่างนี้
แล้วมาไป
มาไปก็เวียนหัวตายเลย กูสุ
มาอย่างเดียว
ข้าพเจ้าไข
รู
ได้จับตัวตระแม่กูสุ
มา
เอามาขังไว้ยัง
หม้อ
ถ้ำ
ไหนถ้ำ จะบ้าแล้วถ้ำมันเล็กไป ถ้ำมันต้องใหญ่โดยถ้ำ
มันยังไงมันก็ใหญ่ไม่ได้สมมติว่าเป็นถ้ำแล้วกัน
ยังไงก็หม้อเนี่ยอูมขนาดเนี้ย
ถ้ำ
เอาถ้ำก็ถ้ำ
ข้าพเจ้าได้จับหม้อ
โอ้โห ไอสัตว์เล่นก็เล่นไปยังหันมาเยาะเย้ยอีก
อะไรอ่ะอ๋อชื่อ
ลบชื่อออกเลยไหม
ทำไมอ่ะ
เขียนเป็นไอ้เหยิน แล้วมึงก็รับเชิญตลอดชีวิตกูประจำเอาไหม เอาเลย
พี่ต่อเร็วเอาให้สุดเอาให้สุด
ได้จับตัวตะละแม่กูสุ
มา
เอามาขังไว้ยัง
หม้อ
ทำ
อันนี้ช้อนอีกทีน้องจำไว้
เอ๊ะมันดู
ช้อนอีกที
มัน
ดูงงๆนะฮะ
เอางงเหรอนี่ไงเดี๋ยวเอาให้สุดเลย
เดี๋ยวดูนะข้าพเจ้าไข
รู้
ได้จับตัวตะละแม่กูสุ
มา
เอามาขังไว้ยัง
ทำหัวเราะ
ไม่ต้อง หัวเราะไม่ต้องแปล
รู้กัน
ต้องมาอยู่แต่ไอ้บอลเล่นช็อตหน้าตลอดเลย
เสริมมุก
ได้จับหม้อ ได้จับตัวตะละแม่กูสุ
มา
เอามาขังไว้ยัง
ทำ
คนอย่างข้าพเจ้าไข
รู้
ไม่เอาด้วยเร่ต้องเอาด้วยก้น
ไอ้นี่ตับนี้ไม่เคยเห็นนะ นี่เหรอ อ๋อโอเค
คนอย่างข้าพเจ้าไขรู้ไม่เอาด้วยเล่ต้องเอาด้วยก้น
ไม่ได้ด้วยมนต์
ต้องเอาด้วยคาถา
ไม่ได้หมา
ฟันอีตักว้า
เดี๋ยว ไม่ได้หมาฟันแมวก่อน
ปากเบี้ยวเลย
ปากเบี้ยวปากเบี้ยว เอาต่อ
ข้าพเจ้าจับตัวตะละแม่กู
มา
คนอย่างไอ้ไข
รู้
หากไม่ได้เล่เราต้องเอาด้วยกล
ไม่ได้ด้วยมนต์
เอาด้วยคาถา
ไม่ได้หมา
ฟันแมว
ไม่ได้อีแต๋ว
อ๋อช่วงนี้ถึงเอาอีตักนะ
ใช่18 ปี
ข้าพเจ้ามีคู่รักคู่แค้นอยู่คนหนึ่งคือไอ้จัก
จีบ
พระเอกชื่อจะเด็ด
อ๋ออย่างนี้จะเด็ด
อย่างนี้เด็ด
อย่างนี้จะ
เด็ด
เด็ดแล้วถ้าจะถอนอ่ะ
จะถอนต้อง5 มือ5 นิ้วขยุ่มปึ๊บ นี่จะถอน
บางทีถอนยากนะ5 นิ้ว
จะก็ใช้2 นิ้วก็ได้
ใช้2 นิ้ว
มันต้องมีข้าวเปลือก
เอาข้าวเปลือกมาเอาปูนทา
นี่เปลือกปูนทา
เหน็บเหน็บนึบนึบนี่ดึงหมดนี่
เป็นไง
เหมือนมอยเจอไรเซอร์
เป็นไงตลกทีวีเล่นหมอยด้วย เล่นเป็นเปล่า
จัดไปเลย
เล่นไม่ได้เล่นไปแล้วแม่อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้
จะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดเดียว
วันนี้ข้าพเจ้าไข
รู้
จะลงไปขอความรักตะละแม่กูสุ
มา
หากว่าตะละแม่กูสุ
มา
ไปมอบความรักข้าพเจ้าไข
รู้
ข้าพเจ้าก็จะ
ฆ่า
ตะละแม่กูสุ
มา
เราต้องพาตะละแม่กูสุ
มา
หนีไอ้จะ
เด็ด
ก่อนที่
อะไร อะไร
สายันจะส่องแสง
สายันจะไปชี้ตรงนั้นน่ะ
อ้าวสายันชื่อเล่นชื่ออะไร
เป้า
ลงชี้ตรงไหน
สามซ้อนเลยสามซ้อน ก่อนที่สายันจะส่องแสง
ก่อนเราต้องพาตัวแม่กุสุ
มา
หนีไอ้จะ
เด็ด
ก่อนที่
สายันจะส่องแสง
นะ
ครับ
อยู่ที่
นี่
ใช่หรือไม่หากว่าน้าเจอไอ้จะ
ใช่ เด็ด
ช่วยบอกว่าร้อยไขจะพาไปได้กุสุ
มา
หนีไอ้จะ
เด็ด
ก่อนที่ตะวันจะส่องแสงโอ้ไอ้เหี้ย โอ้
ตัวนี้
จำไม่ได้จำไม่ได้
อันนี้จะเด็ดไขรู
ใช่ เฮ้ยมาอีกครับมาอีกครับ
เฮ้ย
ชวนชื่นชวนชื่น
ชวนชื่น
ไอ้นี่
อันนี้ดูครับพี่
เขาชอบเขาชอบ
ไอ้ทอง
เป็นไก่ทองคนละเรื่องเลยนะ
นะ ผมเล่นเป็นไก่ทอง
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่า
นะ
ยาวอยุธยา
เขาเล่นไก่ทอง
ไก่ทอง
เล่นไก่ทองกัน ข้าพเจ้าไก่ มึงไม่เล่นนะ
แปลสิ
ข้าพเจ้าไก่
ทอง
วันนี้ข้าจะเดินทาง
ไป
แล้ววันนี้ว่าข้าทำอะไร
ไม่ใช่
บอลพยายามสุดๆแล้วจริง ก็ไม่อยากให้บอลผิดหวังแต่มันก็ได้แค่นี้จริง
นี่คือมุกจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือมุกที่บอกได้เลยว่า มุกนี้ฮามากแล้วมีความทึ่งมากคุณผู้ชมครับ
เชื่อไหมพี่ศรีเอามาเล่นในคณะครั้งแรกผมใจเต้นตึบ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 เลย
ยากนะ
โอ้เข้าไปคณะพี่ศรีนี่เป็นตัวปูแล้วอะ
ยากนะ
ไปรายการสมเจตนาที่มหาชัยเป็นตัวปูปูมุกนักเรียนคุมตัวตลกตั้ง 4-5 ตัวพี่ศรีเอามาให้ผมเป็น
ถ้าพูดถึงเป็นตลกโคตรยากเลยนะปูมุกแบบนักเรียนเข้าแถวเนี่ย
นุ้ยเก่งนุ้ยเก่งนุ้ยเป็นคนที่จำแม่น
ผมก็จำพวกพี่ศรีมา
แล้วนุ้ยเป็นคนที่ เสียงหนักแน่นเลยแล้วปูดีถ้าเป็นตลกวัยรุ่นสมัยนี้นะไม่มีใครเกินนุ้ยแล้วถ้าเป็นสมัยเชิญยิ้มก็คือพี่อ้วน
ใช่
เป็นตัวปูนะในโลกนี้ไม่มีใครแล้วเหนือนุ้ยมี 20,000 นะพี่ยืมกับบอล นุ้ยเมื่อคืนแมนยูตายไหมโดนลูกโทษ
พี่ยังไม่เลิกอีกเหรอ
พี่ก็หลับไปเลย
ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอฟุตบอล
พี่ตายพร้อมแมนยูเลย
พี่ศรีนี่นะนอกจากจะเป็นตลกที่ ร้องเพลงเก่ง แล้วก็คิดท่าเต้นมา
ตอนนั้นมีเพลงอัลบั้มด้วยคุณผู้ชมถ้าจำได้ฮะรอทอรอทอนี่
ชิงชาบทัวร์
มาก
ชิงชาบทัวร์
แต่แม่งสู้หนุ่มฟ้อไม่ได้
ฟ้อดัง
ดังสิโอ้โหบอกตรงว่ายอดวิวนี่ไม่เท่าไหร่แต่ยอดคดีโคตรเยอะเลย ที่บริษัท ส่งเอกสารก็ไม่ไหวเลย
ท่าเต้นประจำบอกตอนนั้นฮิตมากท่าเต้นเอกลักษณ์ป๋า ท่าเต้น
วัยรุ่นชอบมาก
เฮ้ยเจ็บ
นี่
พอละอายได้แล้วผมอยากรู้ได้มาจากไหน
ไม่พี่ศรีก็ชอบล้อมั้งผมว่าล้อหางเครื่องอะไรพวกเนี้ย ใช่ไหม
ไม่มันมีหางเครื่องด้วยเพราะเราอยู่ลูกทุ่งไงเราก็จำมามันพอพี่โน้ตเขาร้องเพลงอะไรเงี้ยพวกเชิญยิ้มเขาร้องเพลงเราก็ไม่รู้จะเต้นอะไรท่าไหนฮะมันมีแดนเซอร์อยู่คนใหม่ก่อนสายัน เป็นแฟนกิฟโคคูณหน้าสวยมาก
พี่กิฟ
แต่มือแดนเซอร์เป็นอย่างเงี้ย
มือเขาติดกันเหรอ
ไฟไหม้ผาทูเราไม่ได้ว่าคนพิการนะ ตอนนี้เขาหน้าเขาสวยไงเวลาเขาเต้นเนี่ยชุดมันจะบางเบาไงแล้วเขาเต้นสามช่า
เอามือปิดอยู่
มือปิด แต่เวลาหมุนนะหมุน
เดี๋ยวคนจะเห็นมือ
มือนี่ไอ้นรกกินหัว
แต่ในนี้มีคนนึงเป็นแฟนคลับราศี
ใช่
เต้นแล้วเต้นเหมือนเด้ด้วย
เฮ้ย
พี่ตังที่ดูเต้นผมดู
ที่แกะไว้ให้ดูอ่ะ
เหมือนเด้เลยดูเหมือนจริง
ครับปั๊ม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 
อะไรเนี่ย
นี่แหละครับ
ถามจริงว่าพี่นะครับพี่มึงดังได้ไงวะ
แต่นี่
เล่น
น้อย
เก่ง
พี่เท่งเถิดเทิง
ใช่
ท่าที่พี่เท่งเต้นน่ะ
โอ้โหยึก
บริบูรณ์ขายให้ไปท่าเต้น
ถูกต้อง
เนี่ย
จริงนะ
ต้นตำรับจากคุณเหรอ
2,000 บาท
สมัยตอนนั้นตามพี่จ๊อบอ่ะนะ
ใช่ใช่
คุณขายไป2,000เองเหรอเขาไปหากินเป็นล้าน
ให้กับเท่ง2,000 บาท
ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
ได้ครับผม
ใช่เหรอ
ซื้อคืนกลับมาเถอะ จะได้พิ้วเขา ซื้อมาเถอะซื้อมาเถอะ
อามกันไปอามกันไป
แล้วเพลงล่าสุดครับ
พี่ศรี
มีบทเพลง
อันนี้ทำให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 เลย
ใช่
ครับเป็นเพลงถวายความอาลัย
ครับ
ให้กับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ใช่ครับ
ชื่อเพลงพระราชบิดา
ครับ
ซึ่งสมาคมตลกเนี่ย เป็น ให้ตลกแต่งแล้วก็ให้ตลกร้อง
ครับ
แล้วก็ลูกสาวก็ร้องด้วย
อาจารย์ดากี้แต่งปะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขอฟังสักนิดหนึ่งแล้วต่อด้วยหลวงปู่โต
เป็นเพลงใหม่ของนักศรีเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ใน YouTube ก็ประมาณ 7 คนแล้วที่เข้าไปดูครับผม
โอ้เยอะแยะขนาดนั้น
ซับซึ้งน้ำตาไหลมากแรกตั้งใจเอา4คราวนี้มันได้7ไงแจ๊ด ดีใจมากเพลงกับหลวงปู่โตทะลุเป้าเลย
โอ้เยี่ยมยอดเลยครับ
ยอดวิวพอกับไอ้นุ้ยเลยนะ
เบียดมากันหนีรถติดเลย
ขอฟังสักนิดครับป๋าครับ
ครับ
เพลงพระราชบิดา
สักนิดหนึ่งแล้วต่อด้วยกับหลวงปู่โตครับ
ทรงเหนื่อยหนักหนา พระราชบิดา ของปวงข้า พระพุทธเจ้า น้อมไว้ใส่เกล้า พวกเราใต้ฝ่าละออง ทรงภารกิจ ทุกทิศถิ่นไทยทั้งพ้อง ดันดนทุกเขตปกครองเพื่อลูกของพระองค์ราชัน ครับผม
ตั้งใจร้อง ใส่อารมณ์ร้อง
ใช่
ทุกคำเลยพี่
ร้องยากมากเพลงนี้เป็นราชาศัพท์ไง
ใช่
เพราะเราร้องแต่เพลงทะลึ่งตึงตัง
ใช่
หลวงพ่อโตก็เพราะ
และอีกหนึ่งบทเพลงครับหลวงปู่โตซึ่งเพิ่งปล่อยไป
ปล่อยไปแล้วใน YouTube
ใช่ครับผม
มีมิวสิกวิดีโอแล้วด้วยตอนนี้ MV มี MV
สักนิดครับ
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ลูกนี้โชคดีเรื่อยไป แค่นี้ครับ ตั้งก็สูงเลยเอาเดี๋ยวฟังเอาตอนนี้ผมทำลำวงด้วย
นี่
เพราะคาเฟ่ไม่มีคาเฟ่ไม่มีแล้วรายการก็ไม่มีใครจ้างแล้ว เราก็หลีกเลี่ยงไง
ไปทำลำวง
หลีกเลี่ยงก็ไปหากิน
เป็นลำวงชาวบ้านเหรอพี่
ใช่ใช่
ชื่อว่ารำวงอะไรครับ
ชูสียิ้มคอมโบ
ชูสียิ้มคอมโบครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อทางไหนครับ
คุณกีขอนแก่นเลยอะไรไม่รู้จำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน ครับถูกราคาถูกมากตลกเยอะแยะเลย
มีชุดเล็กหรือชุดใหญ่ฮะลำวงพี่
ชุดเล็กเท่าไหร่
ชุดเล็ก35
ชุดเล็ก
มีน้ำเปล่าชุดใหญ่มีโซดา2 ขวด
ไม่ใช่เรา ชุด
เอาเป็นงานเป็นการ
งานไปหางานใหญ่งานเล็กอะไรเงี้ย
ใหญ่เลยใหญ่เลย
อ๋อมีชุดเดียวมีชุดเดียว
เลย
ในทีมมีใครบ้างฮะ
ก็มีตลกหลายคนตลกที่ว่าตกงานเราก็เรียกเพื่อนๆมาร้องเพลงมีคมซุปเปอร์โจ๊กสีบานโปรยพวกอะไรเนี่ย
พี่โอบะ
โอบะเสียงเนอร์ นั่นแหละแล้วก็ กีขอนแก่น
กีขอนแก่น
นั่นแหละ
นะฮะคุณผู้ชมครับฝากด้วยครับกับผลงานดีๆของ
ติดต่อไปเล่นได้เลยละมงนะรีบติดต่อด่วนนะก่อนที่เราไม่มีงานเล่น
เฮ้ย ก่อนจะไม่ว่าง
ชูษีเชิญยิ้มคอมโบ
ครับ
ชูษีคอมโบนะ
นั่นแหละอะไรก็แล้ว
นะฮะอย่าลืมนะครับมีงานรำวงมีงานวัดข้างข่าวใดอย่าลืมครับ
ครับ
ชูสีคอม
บอกเลย
ออสพอเอสไม่ต้องไปติดต่อแล้วงานมันเต็ม แล้วเสียงมันก็แห้งแตกแล้วไม่น่าฟังแล้ว
คนร้องเพลงทุกงานในเสียงแห้งนะจริงๆ
เอาพี่ออสไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ววันๆเล่นแต่ไฮโลมันเสียงมันแห้ง
เอ้าเห็นแล้วไม่ห้ามอ่ะ
เราก็เล่นอยู่
ผมชอบจริงๆครับผมนี่คือมุกอับปรีครับผมชอบ
ครับขอฝากไว้ด้วยขอฝากไว้ด้วยนะฮะ
เอาละครับวันนี้
ขอกราบงามส้นตีนของท่าน
ครับ
ผมงามวางวาโก้นะครับผมขอฝาก
กราบสะอาดเลย
ครับชูศรีเชิญยิ้มคอมโบเอาไปเล่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแล้วแต่เล่นได้ครับราคาติดต่อกันได้
วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยตลกเสียงดีนิสัยดี
ครับ
พี่ชูศรีเชิญยิ้มครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ
นี่ถือว่ามาประเดิมของเราวันแรกเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณคิดถึงตลก คุณอยากเจอใครอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไร ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเขียนชื่อที่อยู่ไปกันครับ
ฮะเขียนชื่อที่อยู่ของท่านนะ
อยากเจอใครอยากเจอใครอย่างสมมติ
ผมฮะ
อยากเจอใคร
ผมอยากเจอใคร
เชิญยิ้ม
ไม่เอาชวนชื่อไม่เอาอยากเจอใครไม่เอาเล่นมุกดิเอาไม่เอาคนตายดิ
ถ้าผมอยากเจอ ผมอยากเจอ พี่หนูฮะหนูเชิญยิ้ม
เอาเขาตายไปแล้ว
อยากเจอไอ้นี่
คนที่ตายไม่เอาอย่างดมชวนชื่นไม่ต้องมาเรียกเขาตายไปแล้ว
พ่อกูยังอยู่ครับนะครับพ่อยังอยู่บ้าเหรอพูดเป็นลางยิ่งเดินขัดอยู่ตรงนี้
ถ้าอยากเจอใครอยากพบใครนะครับคุณเขียนชื่อที่อยู่ของคุณนะฮะมาบอกที่หน้าเฟซเราหน้าเฟซอะไรวะ
หน้าเฟซ
หน้าแฟนเพจนะครับผม
ครับผม
บริษัทฮาไม่จำกัดได้เลยนะฮะ
เพราะว่านี่คือในช่วงของ The Comedy Legend ครับ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริษัทฮาไม่จำกัดฮา uncensored ไม่คัด ไม่ตัด ไม่ต่อ ยาวๆไป